ลงไปหาควายอ่ะปะ
No.
เออ
No. Yeah.
สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะออกเดินทางกัน ฝากกดติดตามช่อง May I Go with You ตัวนะคะ ทริปนี้จะพาไปแอวม่านน้ำตกที่อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ชื่อว่าน้ำตกห้วยหอย หรืออีกชื่อหนึ่งว่าน้ำตกแม่ป๋วยค่ะ ถ้าเรา search หาน้ำตกห้วยหอยใน Google Map เนี่ย มันจะไปเจอกับคริสตจักรบ้านห้วยหอย เมื่อ search หาแม่ป๋วย Waterfall เป็นภาษาอังกฤษแทนนะคะ แต่ว่าสะกดด้วย M U A P U A I คนเจียงใหม่เนี่ยก็จะคุ้นเคยกับเส้นนี้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นเส้นทางเดียวกับทางไปล่องแพแม่วางเลย แต่ว่าเราจะตรงต่อไปเรื่อยๆนะคะ แหมประมาณ ห้า กิโล คือสังเกตทางด้านซ้ายมือ จะเจอกับทางเข้าหมู่บ้านห้วยโป่ง จากจุดนี้ขี่รถเข้าไปแหมประมาณ สิบ กิโล เราก็จะถึงน้ำตกห้วยหอยแล้วค่ะ
เอ่อรอบที่แล้วใจตังเตียวเข้าไปนะคะ ไปกลับสิบกิโล ยังมาเกยมาทางถนนตรงนี้เตื้อ ถ้าเอารถไปจอดเนี่ยเขาว่าตังมันอ้อม แต่ว่าจะเดินเข้าไปใช้เวลาแค่กิโลเดียว ถ้ามาทางถนนนี่ก็ชันนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าถนนดีเลยเฮ้ย เชี่ยทางชันเลยเนี่ย มันจะทางชันนิดหน่อยละ รถแหมกันก็แห้งมามีแล้วค่ะ จะไหวกันก็เนี่ย คิงมาได้
มันไหม้แล้ว ไม่รู้
มาได้
ฮะ
มาได้หรอกคิงจะดันขึ้นไปตลอดอี
มันชันจากนี้ไปชันเห็นไหม
ก็ชันอยู่นะแล้วเขาบอกหูตั้งหน้าจะเป็นจะได้อะมันแหมไก่อยู่อะ
ยังไม่กับ
สาบไหมอะ
เออ
ล้มเลิกภารกิจบ่
เออไปเลย มันให้อย่าสูสีแต่กี้มันให้อย่างอย่างสักอย่าง
ไปแม่วางแตนบ่
เออไปเลย
ก็ว่าจะเดินป่าเอา
เออไปคนเดียวได้อยู่
เนี่ยมันเหลือแหมนักอยู่นะคิง
เออ
บ้านห้วยข้าวลีบ โอ้ สวัสดีครับ พี่แค่อยากไปน้ำตกห้วยหอยอะครับ
ครับ ลงไปเลี้ยวซ้ายแล้วครับเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยว
ครับ ถ้าแหมไก่ก็ครับ
ครับไม่ไกลแล้วครับ จอดรถไว้ที่ปางช้างนะครับ
แล้วก็เดินไปแหมน้อยเดียวกะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ คิงได้ก็ถ้าได้ก็ลงไปแหมถ้ามาได้ก็จอดแต่มูเนี้ย
ได้ค่ะ
ปะถ้าลงไปเลยจอดที่ปางจ้างว่ะ ลงไปแหมน้อยเดียวแหม ร้อยเมตร ตรงนี้ค่ะจำได้ละ ก่อนหน้านี้นี่บอกคุ้นเลยหนตาง ไปตั้งใดลูก
เนี่ยวิธีก็จำได้ละอยู่ เหมือนขนาด
เอ๊ะตังใดหา
ใจก่ะ
มันต้องไปตังไหนเนี่ยคิง
อี
เออ แต่เขาแล้วหาเลาะป่ามาตรงนี้ไง
เราต้องข้ามไป
เข้าอย่างไร
ก็ว่าจะเข้าตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยเข้าได้นะแต่มันจะเป็นขี้เปอะหน่อย
มันมาได้มันไปขี้เปื้อให้ไปซ่อนตังเข้าดี
เป็นทีมงานได้ละอันนี้ทีมงานบุกป่าฝ่าดง
ทีมงานมันเลือกตามเดินได้เหรอที่เดินคนเดียว
เอ้ย คิงไปซ่อนเนี่ยต้องเข้าไปในนี้
มันเอามาทดลองงาน
เอามาทดลองงานดูก่อนทริปนี้เป็นทริปทดลองงานว่าผ่านก่อ ปอ
ไม่มาเอาละ เนี่ยแล้ว ถ้าเป็นผู้นำทางได้นะคิง ขึ้นเป็นสี่หมื่นห้าได้ละ เออผมขึ้นติ๊กติ๊กได้ละแสนหนึ่งเดือนหนึ่ง
ว่าเอาไปทำเนี่ยบอก
ทำอย่าง เป็นแผนกรอเนาะ
เป็นแยกกับข้าวเอาบอก
เนี่ยกับข้าวรอ
ไปคุดรอแยกกับข้าว
ถ้าปลามาผิดต่างนี่ จะ
เดือดละไอ้ขึ้นตาตัว
ไปเกิดก่อน
ไปฟิตหน่อยควายหล่น
ควาย ควายกลัวอยู่ เอามันแปลงหน้าให้คิง ตอนแรกก็มาดิครับ
ใส่เสื้อสีแดง
เออมันแนวต้องให้ฮะ
ไป ทุกคนตรงนี้ไม่คุ้นเลย
เอา
อ๋อเหมือนกันเลยว่ะ ที่มันต้องวน เนี่ยมัน มันตามมา เนี่ยก้าปังจัง
ไหน
บอก ค่ะ อันนี้เตะไปตามตังเรื่อยๆแล้วนั่นก็เจ้าค่ะขอบขอบคุณอ่ะ
สวัสดีค่ะ จะไปน้ำตกห้วยหอยตรงไปเรื่อยๆเลยนะเจ้า
ค่ะตรงไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาถูกทางแล้ว
อยากให้พระทำโทษเลย
<laughs> ให้พระลงโทษ ให้พระลงโทษอย่างหนัก
เราจะจับ
นึกว่าตางมันจะคุ้นเคยมันแบบเหมือนกันเลยเขาแล้วที่เตลเทลอ่ะ
มันไม่ใช่ความจริงค่ะจะทำโทษ โทษเธออย่างหนักเลยนะ เที่ยวไปเดี๋ยวน้ำตกไปแค่น้ำแบบ
<laughs>
เที่ยวน้ำแข็งไว้ดอย
ฮัลโหลยังเหลืออยู่เหรอ
ได้กี่แล้วน้ำแข็งเออ
อึ๊บ ว้าวถึงแล้ว น้ำตกห้วยหอย ว้าว โอ้ย เราจะทำการหมักไก่นะคะ เครื่องปรุงเตรียมมาแล้วก็มีพวกน้ำตาลกระเทียม รากผักชีเมล็ดผักผักชี ชูรสรสดีผสมมาในนี้หมดละ เตรียมครกหินมาเลย โอ้โห หอม หอมรากผักชี เดี๋ยวเดี๋ยวขอตามตรงมาหินนี่ค่ะ เนี่ยเราจะตามตรงมาหินนะคะ เทคนิค เพื่อไม้ไผ่มาไหม้นะคะต้องเอาไปจุ่มน้ำจะได้เป็นสีเขียวสวยสดงดงาม ดูดูดูก่อน โอ้โอ้ฟันเข้าตา Welcome to บ้านน้ำตกห้วยหอย ไปถ้าเดี๋ยวเราจะไปหลังม่านน้ำตกดูตรงนู้น ขนาดหน้าฮ้อนเดือนมีนาคมนะคะ น้ำยังเยอะอยู่เลย ตรงนี้แต่ก่อนนี่ฝรั่งน่าจะมาเดิน trekking เยอะ แต่ช่วงนี้ ร้างเลยค่ะ
Two hours later.
สองชั่วโมงผ่านไปสองชั่วโมงผ่านไป
สองชั่วโมงผ่านไปไก่ของเราก็สุกดีแล้วนะคะ
กินได้แล้วค่ะ
ไม้ก็ยังเขียวอยู่
แต่ว่าไก่สุกแล้ว ร้อน
รอบหน้าจะไปปิ้งไก่ที่ไหนฝากติดตามตัวนะคะ
อ่า ขอปิ้งอยู่กับบ้านได้ไหม
มาก่อน ไอ้แม่มาก่อน
ลาออก
ทีมงาน
ลาออกละ
มาเป็นเรียกว่าตอนเข้าทีมงานลาออกแล้วนะคะไอ้คนมากก็
เดี๋ยวพอทริปหน้าไปที่ไหนนะคะน่าสนใจเดี๋ยวจะตามไปเลยค่ะ
อันนี้ห้าสิบห้าสิบนะ นะ
ไม่อีกเหรอ
กินไก่ค่ะพระเอกเหรอคลิปหน้ามาอีกไหมคะ
ถ้าไม่ปลาถ้าไม่ปลาหลงทางนี่อาจจะมา ชิมหน่อย
กินเลยค่ะ
ชิมนิดหน่อย โอ้ยมันร้อน ร้อน
โอ้โห ฉากหลังเป็นม่านน้ำตก กับไก่ปิ้ง
อร่อยจริงเหรอ
อร่อยสุดๆไปเลยเหรอ
สดๆเลยค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ
สุดยอดเลยค่ะ
เล่นน้ำ เปียกขึ้นมากินไก่ปิ้งนี่เหมาะขนาดเลยนะคะ มีแบบว่าสายรุ้งอยู่บนหัว ก่อนกลับนะคะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเก็บขยะไปด้วยนะ นี่ แต่แมมสนุกมากอยากกลับบ้านคนแรกเลยนะคะ
ไปแล้วจ้า
ไปจ้า ลุยแล้วจ้า
หน้าตาได้อารมณ์มาก
บ๊ายบาย
แล้วว่าก็แบบตา
บ๊ายบายน้ำตกห้วยหอยสวยมาก
มันเป็นไลฟ์ผู้นำเนี่ย ไปแยะ ไปเลย
ก่อนขอ
กระบอกมานะ
เฮ้ย ก็เลยมีหลายห้อง
คืออะไรมีหลายข้อหลายตาเออแล้วแว่นตาฮะมีไหน
เออเห็นตาก็หาย
แว่นตา
เออเป็นไร
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่